โอ้ยดอกไม้สวยจังเลย
อ่าได้แล้วอ่าน้องจ๊อบขนต้นกล้านะคะ
มาช่วยลุง
มาช่วยลุง ขนต้นกล้าขึ้นรถเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะดำค่ะ ดำนู่นเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะไปไปถ่ายค่ะ ถ่ายทุ่งตอนที่ดำ ถอนจากที่นี่ไปแล้วก็ไปดำนู่นทางบ้านหนองบัวแดง อันนี้น้องจ๊อบช่วยขนค่ะ วันนี้ก็ได้อะไรมาฝากลุงได้ปลากระป๋องได้มาม่าได้ขนมได้นม
ถอดรองเท้าด้วยมันจะได้คือ
เออมาฝากลุงรัตนะคะ มาเจอลุงรัตถอนกล้าพอดีเขาจ้างถอนกล้าค่ะจ้างเยอะมาก ดูสินะขึ้นรถไปเต็มคันรถจะเอาไปไว้นู่นพรุ่งนี้เขาจะดำ ค่ะ น้องจ๊อบก็เลยช่วยขนค่ะ
แต่มันลื่นอยู่นะ
นี่ ค่ะลื่นก็เดินเบาๆระวังหน่อย ระวังหน่อยนะคะ อุ้ยเหมือนชาวนาจังเลยชาวนาที่แท้จริงนะนี่ อุ้ยน้องตัวเล็กสวยจังเลยน่ารักค่ะ สวัสดีค่ะ อืม น้องตัวเล็กนี่ก็มาช่วยด้วยเก่งจังเลย
อ่ะ ได้แล้ว
ไปเดินไปเลยไปถ่ายเลย
สวัสดีครับตอนนี้แม่บัวกับน้องจ๊อบอยู่ที่
นาลุงรัต
นาหลวงลาดแล้วนะครับ
วันนี้
กำลังทำอะไรอยู่เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ
อ่า อ่า
อยากมาช่วยพื้นสักหน่อย
ไปเขาถอน
ไป
อ่าไปเลย ไปเลยค่ะ ไปช่วยลุง ไปช่วยขนกล้า ขนต้นกล้าค่ะขึ้นมาจากน้ำ เนี่ยเขาถอนกันวันนี้ นั่นน่ะ
อยากเห็นน้องจ๊อบลงน้ำใช่ไหม
ไปแล้ว ลงน้ำไปแล้วน้องจ๊อบ ไปช่วยขนต้นกล้าขึ้นมา เขาถอนกันลุงเขาจ้างถอนกันวันนี้ เลย ลุงเขาจ้างถอนกันวันนี้เขาจะไปดำนู้นนาทุ่งไอ อีกทุ่งหนึ่ง ไปดำอีกทุ่งหนึ่งถอนจากนี่ไป เพราะว่าตรงนี้มันน้ำเยอะตรงนั้นมันน้ำน้อย ก็เลยหว่านจากนี้ถอนจากนี่แล้วก็ไปส่งอยู่นู่นพรุ่งนี้ดำกันเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปถ่ายกันค่ะ
ยังไงก็ได้นากู นอนลกกา
อ่าพรุ่งนี้เราจะ
บายบาย
<laughs> ดูสิคะดูชาวนาค่ะ
วันนี้มาถูกทางแล้วนะครับ
<laughs> ดูชาวนานะคะ
ยังไม่เห็นปลาสักตัวเลย
เอามาหาปลาหรือมาหาดำนา อืม
มาช่วยเขา
อืมมาช่วยลุง อ้าวเรายังไม่ดำวันนี้เราก็ขนก่อนค่ะ แล้วขนต้นกล้าไปขึ้นรถ รถก็จะขนไปส่งไว้นาที่จะดำพรุ่งนี้ค่ะ นะคะ อันนี้น้องๆมาช่วยลุงกันค่ะ เนี่ย น้องคนนี้รูปหล่อมากเสื้อเหลืองเนี่ยค่ะ ก็จะมาช่วยลุงค่ะ ค่ะนี่คนมาช่วยลุงนะคะ กลับไปแล้วก็เยอะค่ะ คนมาช่วยลุง อันนี้ที่เหลือค่ะ ก็ร่วมด้วยช่วยกันสามัคคี
ดอกไม้ก็สวยสวย
ค่ะสวยค่ะดอกไม้ก็สวยค่ะ ก็ถ่ายเอาอยู่ดอกไม้อ่ะเอาดอก
ไปหาตอนเอาคนกล้าลงมันไกลเนาะ
เดี๋ยวมื่ออื่นยังไปถ่ายตอนดำอ่ะ
บ่เดี๋ยวนี้เอาลงแล้วเอาไปลงไว้
ยาวละ เดี๋ยวเขาไม่ให้ลง
ไปหากำลังใจเดียว
จ้า
เพราะว่าพื้นยังตักไม่ทันนะครับผม
เขาว่าลาพวกนั้นไปดำหายนะ
อืม
นี่ปะ
อ่ะ
อ่า นี่ครับลุงนั่งอยู่ตรงนี้นะครับผม อาลุง เมื่อยบ่
เมื่อยลาย
<laughs> นี่ครับ ก้น
มีลูกหลานมาซอยแล้วใครมีกำลังใจขึ้นมาหน่อยๆนึง
ครับ แต่ตอนเนี้ยตรงเนี้ย เอาลงแล้วใช่ไหมตอนลกนี้ โน่นไงตอนนั้นนะ ดอกไม้ก็ยังสวยอยู่คือกาว
พี่ไม่ต้องสนใจคุณแก้วเวลาลุงอะนะที่มาอยู่กรุงเทพไม่ต้องสนใจพี่ เอาไปให้ลุงเพื่อหวังผล
คุณแม่บัว
หา
เจ้ามันทำอะไรนี่
มา มาถ่ายคอนเทนต์แล้วมาเจอลุงเขาถอนกล้าพอดี ก็เลยพามาถ่ายลุงสอนกล้า เนี่ยลูกหลานเข้ามาช่วยกันเยอะมาก
อ่า โอเค
ถอนกล้าจากนี่เขาจะไปดำนานู้นแปลงนู้น
ครับผม
แปลงนู้นประมาณสามกิโลจากนี่ไปเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปถ่ายกัน
โอเคครับคลิปนี้ได้จบเพียงแค่นี้ครับบ๊ายบาย
ค่ะ ถ่ายลุงยัง